สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเดินไวใจนิ่งหญิงเหล็กครับวันนี้ผู้จัดการสาวนะครับมาพบกับหมากฮอสขั้นเทพ โปรแกรมของเซียนสุชาติครับกระดานที่หนึ่ง วันนี้สู้กับหัวกดคอร์ด พี่วินหรือเซียนสุชาตินี่เองครับ มาเป็นยังไงกระดานที่หนึ่ง วันนี้เล่นกันสามกระดานครับ เล่นยาวๆสามกระดาน เป็นยังไงครับไวเดินไว เกมเดินไวนี้ใจต้องนิ่งนะใจไม่นิ่งนี่พลาดท่าง่ายๆนะครับ แป๊บๆเดียวก็ ใกล้จะได้เข้าฮอตแล้วนะครับ อืมสกัดการดี การสกัดการ ดีมากครับ นี่ครับ หญิงเหล็กนะครับผู้จัดการสาววันนี้ แข็งแกร่ง โอ้โหนะครับ สามารถจัดการฮอตของ พี่วินได้แล้วนะครับคราวนี้ก็สบายนะครับเส้นนี้ ถือว่ากำชัยชนะอยู่ในมือแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหมากฮอสขั้นเทพในแมตช์นี้นะครับ ครับกระดานนี้ก็คงจะ ไม่มีปัญหานะครับ คงไม่พลิกเกม เดี๋ยวครับ สุชาติก็เดินไปงั้นนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ ผู้จัดการสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยนะครับ วันนี้เกม รูปเกมพาเดินไว นะครับเดินไวหัวใจต้องแกร่ง ใจไม่แกร่งใจไม่นิ่งพอก็พลาดท่าได้ง่ายๆนะครับ ครับลุยอีกแล้วนะครับ แส่เข้าไป สกัดกั้น สกัดการมานะครับ โอ้ ทำแบบนี้ก็ ทำให้เขาฮอตง่ายเลยครับ อันนี้พี่วิน โดนกินฟรีแน่นอน อืม เขาก็มาสกัดไม่ให้ตนเองไปไหนได้นะ นี่ครับ กินฟรีไปเลยครับ ในกำไร อืม ครับ ได้กำไร แล้วสกัด ไม่ให้ นะครับ สกัดการไม่ให้ได้ได้เข้าฮอตแล้วครับ แล้วเข้าก็โดนข่าฮอต นะครับ เข้าแล้ว ข่าฮอตนะครับ คราวนี้ก็ได้เปรียบหมากเหมือนเดิมนะครับ ครับ ยังไงก็ ชัยชนะก็กำลังอยู่อยู่ในกำมือของผู้จัดการสาว เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเขาฮอตตัวที่สองได้ก็ จับแพ้ไปเลยนะครับ จับพี่วินแพ้ไปเลย เป็นไงครับดู ตอนนี้ก็เดินประวิงเวลาเฉยๆนะครับพี่วิน เซียนสุชาติของเรานะครับ นี่ ที่ไปแล้วนะครับ เข้าฮอตชนะไปเลยนะครับ พอยกสาวนำห่าง สองศูนย์ ครับ กระดานที่สามกระดานสุดท้าย นี่ครับ วันนี้ผู้จัดการสาว มาลงเล่นฝากไว้นะครับเล่นฝากไว้ ตัดแต่งคลิปเสร็จก็ได้ออกรายการนะครับ ต้องขอบคุณผู้จัดการสาวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ มาบันทึกไว้แล้วยังให้ภาพสวยๆไว้เป็น ขึ้นปกนะครับ โอ้ อย่างนี้ก็สบายนะครับ กระดานนี้ ก็ เป็นอีกกระดานหนึ่งนะที่ ผู้จัดการสาว ช่วงนี้กลุ่มความได้เปรียบทุกอย่างนะครับ กินฟรีก็ได้เนี่ย กินไหมครับ อืม กินก็ได้ หรือจะเล่นลวดลายก็ดี นี่นะครับ เล่นลวดลาย เอาฮอตสังเวยดีไหม เออ นะครับ มันจบไวดี เนี่ยครับ ฮอตกินแล้วก็สกัดตัวนี้ อีกตัวก็มา ยากนะครับ ไม่ผ่านเส้นกลางอยู่แล้ว นี่ครับ สุดยอดนะครับ จบเกม ผู้จัดการสาวชนะขาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ